สบายดีพ่อแม่พี่น้อง จะดูตลาดนะพี่น้องเนาะ ตลาดกับเขาตอนนี้เขาก็ให้ ปิดเนาะพี่น้อง เปิดแต่ตอนเช้าเนาะ ประมาณตอนเที่ยงก็ปิดพี่น้อง คนเขาก็ปิดเนาะตอนนี้ ถ้าเป็นร้านค้าก็ยังบ่ทันปิดพี่น้อง ร้านค้าก็บ่ปิด เป็นตลาดขายของสดนี่เขาปิดหมด ตอนนี้อยู่ตลาดกระทุ่มแบนพี่น้อง เขาเริ่มปิดแล้วเนาะ เขามีกำหนดให้ เนาะเปิดตอนเช้าแล้วก็11ประมาณ11โมงเขาก็ปิดเขาให้ปิดเนาะ เพราะว่าโรคไวรัสมันระบาดแรงพี่น้อง ตอนนี้เขาก็ให้ปิด แถวนี้ก็ปิดหมดเลยเนาะ ถ้าเป็นร้านค้าก็เขาบ่ให้ ยังเปิดได้ปกตินะพี่น้อง ถ้าเป็นตลาดสดขายของสดนี่ก็ เขาจะให้ปิดไว้ นี่ก็อยู่หลังตลาดพี่น้อง ก็ อัปเดตเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะก็จบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง